พี่แกนะครับ น่าจะมาถึงแล้วมั้งอุ้ยค้อนมาจากไหนครับ ตอนนี้ผมก็ <laughs> ได้หลงทางไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมตูนลายพรางกางเต็นท์เองนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งที่หาดอ๊อดอ๊อดนะครับ อยู่แถวๆในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นหาดที่ ท่านผู้ชมในจังหวัดอุบลราชธานียังไม่รู้จักและก็จังหวัดใกล้เคียงนี้ยังไม่รู้จักนะครับ เราจะมีเซอร์ไพรส์หรือว่าเป็นบรรยากาศอะไรแบบไหน ก็ลองติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามีแขกพิเศษที่เราจะไปแจมคลิปกับเขาด้วยนะครับ ก็คือ อ๋อตอนนี้ยังไม่บอกดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปเจออ่าที่จุดกลางเต็นท์กันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เซตอุปกรณ์เซต ของแคมปิ้งขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะใช้กระบะติดตู้ทึบไปนะครับผม เพราะว่าทางที่เข้าไปก็ค่อนข้างลำบากเนี่ยนะครับ ต้องใช้รถกระบะที่มีความสูงนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวผมเตรียมของอีกนิดหน่อยนะครับผม โอเค เราไปเจอกันที่จุดกลางเต็นท์กันเลยนะครับผมไปเลย อืม ฮะ จุ๊บปากก่อน จุ๊บปากก่อนเดี๋ยว อืมมา นี่ บ๊ายบาย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา สิบโมงครึ่งนะครับผม จะมีคนไปรอที่จุดกลางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์กันนะครับว่าเป็นใครนะครับ เลี้ยวซ้ายที่ซอยวัดหนองไฮนะครับ แล้วก็ขับตรงไปอีกเรื่อยๆนะครับ ผ่านหน้าวัดหนองไฮนะครับ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบท ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
โอ้โห
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
สองกิโล เมื่อผมได้เลี้ยวไปตามที่ จี พี เอส บอกนะครับ เป็นการเลี้ยวขวานะครับ ก็เป็นถนนก็เป็นถนนดินแดงทางไป ไร่ไปนานะครับ ก็ขับไปอีกสักประมาณ กิโลกว่าๆนะครับผม ผมก็ได้เจอ เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผม ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ ไม่ใช่ยางรถผมเหยียบไม้กระเด็นขึ้นมาใส่รถผมเด็ดขาดครับ เพราะว่า ผมได้ มองเห็น อ่า อ่าเป็นเป็นคล้ายๆขอนไม้ครับ ประมาณท่อนเท่าแขนนะครับผม
ตอนนี้ถนนทางวิ่งก็ถือว่า
ได้ลอยมาใส่รถผมนะครับเห็นที่หางตาเลยนะครับ
ปกติอยู่นะครับ สำหรับทาง
เห็นลอยมาเลยนะครับ เหมือนมีคนโยนมาเลยนะครับ
สำหรับถนนที่เขาใช้เที่ยวนากันนะครับ
ผมก็ตกใจมากครับผม
ถนนที่เขาใช้
แล้วก็
ไปไร่ไปนานะครับ
จอดรถ มองดูดีๆครับ ทั้งๆที่ป่ามันไม่ได้หนาทึบ
ตอนนี้ก็ถนนหนทางก็ยังปกติอยู่ครับแต่ว่า
คนซ่อนก็
แต่ว่า
เราก็จะเห็นได้ง่ายนะครับถ้าเป็นคนโยนใส่รถผมนะครับ
ถนนจะแคบหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีรถสวนมานี่ไม่รู้จะหลบกันยังไงนะครับ
นี่ก็ เป็นอะไรเป็นเหตุการณ์ที่แปลกมากแล้วก็ทำให้ผมตกใจมากนะครับ
โอ้ มอไซค์ขนาดมอไซค์ขับสวนมาก็ยัง ยากเลยครับที่จะหลบให้
ย้อนไปนิดนึงนะครับ
โอ้
ก่อนที่จะเลี้ยวผิดนะครับ
โห
แถวแถวหน้าโรงเรียนท่าสนามชัย จะมี ศาลปู่ตาอยู่นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีศาลปู่ตาอยู่ตรงนั้นนะครับผม ผมก็ขับเลยไป ด้วยความไม่รู้นะครับ แล้ว จี พี เอสก็ดันบอกให้ผมเลี้ยวขวานะครับผม
มาทาง
เหมือน ดลบันดาลให้ผมไปเจออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไปเจอ เหมือนในเหตุการณ์ที่ผมได้ สัมผัสไปก็คือขอนไม้มันลอยมาโดนรถผมจนเป็นรอยนะครับผม ผมก็ตกใจสุดขีด แล้วก็บวกกับความโมโหด้วยนะครับ นึกว่าคนโยนมา แล้วผมก็ ลงจากรถไปไปดู
นี่
เผื่อมีใครแอบอยู่แถวนั้นนะครับผม
โอ้ผมก็ลืมเติมน้ำมันครับ
ผมก็ได้จอดมองสักพัก
ไม่เป็นไรครับขาออกก็น่าจะ
ก็ไม่เห็นมีใครนะครับ ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรครับ
ถึงปั๊มอยู่นะครับเพราะว่า
แล้วผมก็เห็น
นี่ก็มันก็จะ
อ่าไอ้ท่อนไม้ตัวนั้นน่ะ
อยู่อีกหลายกิโลนะครับ
ตกอยู่ข้างทาง ถ้าเป็นรถเหยียบแล้วกระเด็นขึ้นมาใส่รถผม
โอ้
มันก็ต้อง
ครับ
มีรอยบิ่นรอยหักบ้างนะครับ แล้วนี่ไม่มีรอยบิ่นรอยหักด้วยนะครับ
ถนนก็เริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้วนะครับ
อ่าตอนที่ผมลงไปดูผมก็ไม่ได้ถือกล้องลงไปถ่ายด้วยนะครับ
โอ้โห
เพราะว่า อ่ามือนึงก็ ถือเอาบอกตรงๆเลยถืออาวุธนะครับ กลัวว่าเป็นคนนะครับ ก็ไม่กล้าจะถือกล้อง ลงไปถ่ายนะครับผม ผมก็เห็นไอ้ท่อนไม้ที่มันกระเด็นโดนรถผมนะครับ ก็สังเกตดูมันไม่มีรอยเหยียบของล้อรถนะครับ ถ้าเป็นไม้
เข้าป่าเข้าดงมานะครับ
สดๆหรือว่าหรือว่าไม้ผุๆนะครับมันก็จะต้องมีรอยล้อรถเหยียบนะครับ
โอ้
เพราะว่าองศาของการเหยียบนะครับ มันจะถ้าเป็นทำให้
อืม
ไม้กระเด็นขึ้นได้นะครับ มันจะเหยียบแบบหมิ่นๆนะครับ แล้วก็ไม้ก็จะกระดกขึ้นมาโดนรถเรานะครับ
น่าจะมาถึงแล้วอุ้ย
ไอ้นี่ไม่มีรอยล้อรถ
สัตว์อะไรวะ
ไม่มีรอยแตกหักอะไรเลยนะครับ เป็นไม้วางท่อนไม้วางเฉยๆเลยครับ
อิหยังวะ
เนี่ยครับตอนนี้ผมจอดแล้วนะครับ
เมื่อกี้ เหมือนมีอะไรมาโดนนะครับ
จอด จอดแล้วผมก็มองไปทางทิศทางที่
เหมือนมีอะไรมาโดน
ท่อนไม้
รถผมนะครับ
ลอยมาใส่รถผมนะครับ แล้วผมก็ถอยหลัง เพื่อความแน่ใจแล้วก็ให้มองได้ชัดขึ้นนะครับ เนี่ยครับ
เหมือนมีคนโยนอะไรมาโดนรถผมนะครับเมื่อกี้
แล้วก็
เนี่ยฝั่งนี้เลยครับ
ถ้าว่าเป็น กิ่งไม้ที่ตกมาจาก
ค้อนครับ
ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างถนนนะครับ
ค้อนมาจากไหนครับ
มันก็ไม่ได้ครอบกิ่งไม้มันไม่ได้ครอบมา
โอ้
อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ จากคลิปที่เรามองเห็นนะครับ มันไม่สามารถทำให้ขอนไม้ขนาดเท่าแขนเนี้ย
ค้อนมาจากไหนครับ
หลุดออกจากต้นไม้นั้นได้นะครับ เนี่ยครับผมก็ ขับ ถอยหน้า
ปึ้งเลยครับเมื่อกี้ผมเห็นหางตานะครับมันลอยมาเลยนะครับเมื่อกี้
เอ่อเดินหน้าถอยหลังอยู่ สักประมาณหนึ่งแล้วผมก็ลงไปดูนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่แปลกมากครับผม แล้วก็ทำให้ผมขนหัวลุกกลางวันแสกๆแล้วบรรยากาศแถวนั้นไม่มีใครสักคนเลยนะครับตาม เถียงนาก็ไม่มีใครสักคนเลยนะครับ มีแต่หุ่นไล่กานะครับ เออ แล้วผัดถัดจากตรงที่ผมโดนไม้ กระเด็นใส่รถผมนะครับลอยมาใส่รถผมนะครับ มันก็เป็นถึงจุดที่ จี พี เอส บอก มันเป็นจุดสุดท้ายนะครับแล้วก็ จี พี เอส ก็หลุดไปเลยครับ มันเหมือนมันไม่มีคลื่นสัญญาณ แล้วก็ทำให้ จี พี เอส หลุดแล้วก็ไม่อัปเดตเส้นทางนะครับ ตอนนี้ ผมก็ตอนนี้ผมคือผมยังไม่แน่ใจว่า ผมหลงทางหรือเปล่านะครับแต่ว่า ยังมั่นใจว่าผมมาถูกทางนะครับก็เลย ขับไปเพื่อหาสัญญาณ จี พี เอส นะครับเพื่ออัปเดตเส้นทางนะครับแล้วผมก็ เดินหน้าต่อนะครับผมเดินหน้าต่อไป เพื่ออัปเดตเส้นทาง จี พี เอส นะครับ แล้วขับไปไม่กี่เมตรมันก็เริ่ม สัญญาณ จี พี เอส กลับมาแล้วก็ต่อเส้นทางให้ผมนะครับผมก็ได้ขับไปตามเส้นทาง จี พี เอส นะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับจนถึงทางตันนะครับ คือข้างหน้าก็จะเป็นเถียงนา แล้วก็ ก่อนทางเลี้ยวไปเถียงนาอันนั้นก็ มี ต้นไม้ซึ่งมันถูกลมพัดหรือว่าคนโดน โดนโค่นนะครับ มันกิ่งมันหักลงมาขวางทางอยู่นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไปได้นะครับนึกว่าจะมีทางไปต่อ ผมก็เลยลงเอามีดไปฟัน กิ่งไม้ขนาดใหญ่นะครับที่ยังห้อยอยู่บนต้นไม้อยู่ที่มันห้อยลงมาขวางทางผมก็ตัดออกจนรถผ่านไปได้นะครับผ่านไปได้แค่นิดเดียวครับ มันก็เป็นเถียงนาอยู่ข้างหน้า แล้วก็ มี ทางลงไปนะครับเป็นทางเกวียน แล้วผมมองดูรถไม่น่าจะลงไปได้ครับ ผมก็เลยหยุดแล้วก็โทร หา คนที่ผมนัดไว้นะครับนั่นคือพี่แสบนะครับผมพี่แสบจากช่องนายแสบนะครับ พี่แกบอกว่า งั้นโอเค ให้กลับออกมาก่อนมารอพี่แสบที่ หมู่บ้านก่อนนะครับหมู่บ้านท่าสนามชัยนะครับ พี่แสบ กำลังจะติดกำลังจะตามมานะครับเพราะว่า ผมผมก็นึกว่าพี่แสบ จะมาถึงนานแล้วนะครับแต่ว่ารถแกมีปัญหาเรื่องท่อนะครับแกก็เลย หาร้านเชื่อมท่อก่อนนะครับผม พอดีผมก็มาถึงก่อนแล้วผมก็ออกก่อนนะครับ ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ผมหลงทางอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ผมก็ <laughs> ได้หลงทางไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ ถามชาวบ้านนะครับ เขาก็ให้ข้อมูลสับสนหน่อยนึงนะครับ มันตรงนี้ที่ผมมากับชาวบ้านเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้ถ่าย มันชื่อว่าหาดสองคอนนะครับ หาดมันจะอยู่คนละฝั่งกับตรงที่รถผมจอดนะครับ เดี๋ยวผมต้อง ไปรอรวมตัวกันกับพี่แสบช่องนายแสบนะครับผม <laughs> โอ้ ตอนนี้ เข้าป่าครับ รถเนี่ยไม่ต้องบอกครับ สีถลอกสีขูดแน่นอนครับ เอาเอาเอาครับดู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 ครับดู
เลี้ยวขวา
ภาวนาอย่างเดียวครับ อย่าให้รถติดนะครับ <laughs> ถ้าติดมานิดโอ้ ตายแน่ๆครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้กลับออกมารอ อ่า พี่แสบนะครับผม อยู่ที่สนาม อ่าไม่ใช่ครับอ่าอยู่ที่ อ่าศาลากลางบ้านนะครับ ทางเลี้ยวไปโรงเรียนสนามชัยตอนแรกว่าจะนัดแกที่นั่นนะครับ ทริปนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเลยนะครับ เราอย่าเสี่ยงไปคนเดียวเรา รอคนที่เคยไปดีกว่าครับผม ถ้าเราไปตาม จี พี เอส นะครับ เผื่อพื้นที่ไหนที่ มันไม่มีสัญญาณนะครับ จี พี เอส มันจะ ไม่อัปเดตนะครับ ไม่ไม่อัปเดต เส้นทางปัจจุบันของเรานะครับ นี่ผมก็ ไปเสียน้ำมันก็ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ วิ่งไปวิ่งกลับเข้าเส้นโน้นเส้นนี้ถามชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่รู้จักว่าครับว่าหาดอ๊อดอ๊อดอยู่ตรงไหน เอ่อเขารู้จักแต่ว่าหาด หาดยาวใช่ไหมอ่า เขารู้จักว่าหาดยาว ตอนนี้ก็ ต้องนั่งรอไปก่อนนะครับผม มาทริปแรกนะครับ เป็นคลิปแรกที่ผมได้เจอกับพี่แสบช่องนายแสบนะครับ ตอนนี้ก็จอดรอก่อน ตอนนี้ก็เมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาสงสัยเย็นนี้ ได้บรรยากาศฝนตกแน่ๆเลยครับ ผมว่านะ ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยนะครับ อ่า โอเค เมื่อกี้แกโทรมาแล้วครับ แก แกบอกว่าเดี๋ยวก็จะถึงแล้วครับผม เดี๋ยวก็รอกัน รอแกอีกหน่อยนะครับผม รอ รอพี่แสบอีกหน่อย เจอพี่แสบแล้วนะครับ พี่แสบมาแล้ว มาถึงแล้ว แล้วครับ เจอแล้ว เจอพี่แสบแล้ว <laughs> พี่แสบสวัสดีครับ
ไปสองแค่ตอนนี้ออกไปนี่นะ อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็
สวัสดีครับ
ก็ มาเจอ นี่นะครับ เพื่อนร่วมชะตากรรมวันนี้ เรื่องเขาไปเลย
แม่นบ่
แมน
โอ้
เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวไปทางหลักมุ่งว่าจะ
ไปไปเส้นเก่าหรือว่าไปเส้นนี้
ไปเส้นเก่า
ไปเส้น ไปเส้นพุ่น
ออกนี่ออกนี่
ไปพุ่นแล้วไปที่บ่ได้
อันนี้หาสองข้อน
อ๋อตัวนี้ไปสองคอน
ดอก
แมน
สองคอนมันต้องข้าม
โม่ไม่เคยไปกันเด้เขาว่าสัตว์
ฝั่ง มันเพราะว่าผมไปยืนเบิ่งแล้ว มันบ่มีหาดฝั่งทางนี้
อ่า น้ำมันถ่วมมั่ง
มันบ่มีหาดฝั่งทางนี้ แต่ว่าหาดฝั่งทางพุ่นมันมี หาดสองคอน
เออฟังทางสองคนทางนั้นฟังฟังอยู่ทางนี้ฟังหาดอยู่ทางพุ่น
แม่นครับ ฝั่งอยู่ทางพี่
อืม
นะฮะ
ไปเบิ่งมาแล้ว แต่ตามเขาแย่นั่นละไป
อืมเดี๋ยวออกไปทางนี้
โอเค
น้องไปก่อน
ผมเลี้ยว
ว่าจะบอก
ผมเลี้ยวขวาเข้าไปน้อยหนึ่ง แต่ว่าที่จริงมันต้องตรงไปเลยแม่นบ่ครับ
แมน
อ๋อผมเลี้ยวขวาผมแม่นเข้าไปให้หน้าเลย
เลี้ยวขวาจะลงให้หน้าเด้ แมนไปทางคลองไปทางหยังนั่น
เออ
ท่านเลี้ยวขวานั่น
ครับ เนี่ยผมไปโดน ผมไปโดนบ่ฮู้ว่ามีคนโยนหรือว่าอิหยังมา แต่ว่ามองเห็นหางตานี่ไหม้ลอยมาถึงรถฟังพุ่น
บ่
แม่น
บ่มันสิมีอันนี้อยู่เด้อยู่หน้าโรงเรียนน่ะ อยู่ตรงข้ามหน้าโรงเรียนสิมีศาลเจ้าปู่อยู่
บ่
แม่นคนแถวนี้เขาสิเขาสิผ่านไปมาเขาสิอันนั้นแม่เนาะ
โอ้ยผมก็
เอออันมุดต้องไปก็
ไอ
เออ
เปิดแก
อันเจ้าปู่หยังก่อแม่
ครับ
เจ้ากูอันกูเอ้ยมาหาอันถึงหา
อยู่ อ๋อ
เออ
อยากเด้อรักสมรักษา
ว่า มื้อนั้นผมมื้อนั้นผมเข้าไปน่ะอัน
ผม
อืม
เพิ่นว่าคันผ่านไปผ่านมานั่น
เออพังไปพัง
อ
บีบแต่
มาก็
ืม
เพิ่นแหน่เจ้าปู่อยู่หน้าโรงเรียนว่า
บีบแตรให้เพิ่น
อ๋อ
เออบีบแตรให้เพิ่น
อืม
ผมโดนปึ้งแล้วผมก็จอดรถนึกว่าคนโยนใส่ผมก็เลยลงไปเบิ่งเฮ้อมันผู้ใดเนาะโยนใส่ผมก็
เออแมงแมงแมง อ๋อ
มองเบิ่งข้างทางบ่มีผู้ใดเลยนะครับยาย
เพิ่นเอิ้นใจที่นั่น
อืม
เพิ่นเอิ้นใส่
ว่าคือบ่คำนกกู
โอ้ยเอิ้นเอิ้นใส่หนักโพดโยนค้อนใส่รถเลยบ่
คือว่า
เพิ่นเอิ้นใส่เพิ่นเอิ้นใส่
เพิ่นเอิ้นใจ
ปึ้งจะเป็นห้อยไหม
อืม
ผมก็เลยว่าเอาแล้วโดนของซะแล้วว่ะ
วันอืมเพิ่นมาเฮ็ดทางเพิ่นนี่บ่มาบอกเพิ่นว่ารถเฮ็ดบ่ได้แล้วตายเลย
เออ ครับ
เมื่อวานนี่บ่แม่
อัน ก่อนเจ้า ก่อนเจ้ามาถามแม่ อันว่ามาเฮ็ดทางอยู่กัน
ครับ โอ้รถตาย
ไปไป อืมรถตายแม่ก็จะไปบอกเพิ่นแม่เจ้าบ่
อืม
ใครอยู่มื้อน่ะผมเข้าไปแล้วบ่บ่เป็นหยัง
บอกเพิ่น อืม บอก
อืม
แม่น
โดนพี่แสบป้ายยาแล้ว
เพิ่นจังไดเท้าคน
โอเค เราตามหลังพี่แสบไปดีกว่านะครับ <laughs> โอ้ยโหดเกินถนน นี่เราแวะไหว้ เจ้าที่เจ้าปู่นะครับผม อ๋อโอ้ย ลูกสร้างเขามาบ่ได้ขออนุญาต ผัดณจุดนี้ก็ รู้สึกว่า ขนลุกนะครับผมเมื่อเมื่อกี้ที่เข้าไปคนเดียวครับเป็นไปเจอเหตุการณ์ที่ ที่แปลกนะครับ มันอธิบายยากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขอ ไหว้บวงสรวงขอพรขอ อนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเข้าไปในพื้นที่นะครับ เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้ว่ามี ศาลเจ้าปู่อยู่นะครับ ที่เราเลี้ยวทางนี้นะครับ แสดงว่าเราไปผิดทาง